ทันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ทันไหม
ทันแต่แต่ว่า
ทัน ทันสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือยัง
อืมได้ได้ หกสิบ หกสิบ
แปดสิบแล้ว หกสิบไม่มากนะ หกสิบแน่นะ
แน่
ฮะ แปดสิบแน่นะ ไม่น่าได้ ฟุ้งดีไหมเราฟุ้งดีไหม มีฟุ้งไหม เดินไปฟุ้งไปมีไหม ไปตรงนู้นเลย เดินไปฟุ้งไป สังเกตกับใส่ใจคือตัวเดียวกัน ใส่ใจ สังเกต ใส่ใจคือใส่ใจใส่ใจคือสังเกต ใส่ใจคือการ เฝ้ามองดู เฝ้ามองดูมองดูอะไรมองดูเท้าที่ก้าวไปมองดูกายที่เคลื่อนสองประการให้ได้ เอาแค่สองอย่างพอไม่ต้องเอาอย่างอื่น เท้าก้าวไปกายเคลื่อนเท้าก้าวไปกายเคลื่อนมองให้ทันเท่านั้นแหละ ทันไม่ทันอยู่ที่ตัวใส่ใจอยู่ที่ตัวสังเกต ใส่ใจเท้า แล้วก้าวเท้าเนี่ยมันจะทัน ก้าวเท้าเสร็จ ให้ใส่ใจต่อใส่ใจฝ่าเท้า แล้วเคลื่อนกายเราจะทันเราจะเห็นเราจะรู้ทัน ทันไม่ทันอยู่ที่การใส่ใจปวดเมื่อยมีบ้างไหม
มี
ปวดคอมีไหม ปวดคอเกิดจากเดินก้มหน้า เดินก้มหน้าเงี้ย คอมันจะตึง ก้มนานๆก็จะปวด ถ้าไม่ก้มหน้าก็จะไม่ปวดคอ
ความง่วงเกิดจากอะไรคะพระอาจารย์
ความง่วงมันเกิดจากง่วงนั่นแหละ แต่มันไม่ง่วงก็คือไม่ง่วง ความง่วงนี่มัน
พอเราเปลี่ยนเหมือนกับพอไปสักพักหนึ่งพอเราเปลี่ยนอิริยาบถอย่างเงี้ยแข็งแข็งอะไรเงี้ยมันก็จะหายไปพักนึงแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมา
นั่นแหละความง่วงนี่มันเป็น สิ่งที่ติดตัวเรามานาน ติดมาหลายภพหลายชาติ แล้วก็จะติดตัวเราต่อไป เนี่ย ลองเอาน้ำหนักไปไว้ที่เท้าขวาสิ เห็นมันไปไหมเนี่ยเห็นมันไปไหม
เห็นค่ะ
ลองเอาน้ำหนักไปไว้ที่เท้าซ้าย เห็นมันไปไหม
เห็นค่ะ
เอากลับมาที่เดิม ปวดไหล่มีบ้างไหม
มีค่ะ
ปวดไหล่เอามือสองข้างประสานกันแล้วกางออกนี่ กางแล้วก็บีบด้วยบีบไปนี้ไปนี้แก้ปวดไหล่ ปวดบั้นเอวมีไหม
มีค่ะ
ก้าวเท้ายาวทำให้ปวดเอว ก้าวเท้าสั้นจะไม่ปวด ปวดน่องมีไหม
มีค่ะ
มีหรือไม่มี
ไม่มี
เกร็งขาตั้งท่ากระดกส้นสูงทำให้น่องตึง ปวดฝ่าเท้ามีไหม ยังไม่ปวด เอาทิ้งน้ำหนักไปทางซ้าย ชัดเจนไหมเนี่ยเห็นมันไปชัดเจนไหม
ชัดค่ะ
ชัดไม่ชัดอยู่ที่ใส่ใจ มืออย่าพยายามอย่าไปเกร็งมัน มือเนี่ยถ้าอุ้มมันมันจะเกร็งถ้าปล่อยมันนี่มันจะไม่เกร็ง เราไปทำตัวเราเอง ไปอุ้มมือไว้ คิดว่ามันดีท่านี้เนี่ยแต่ก็ทำให้มันเกร็งเอาไปทางขวา เห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม
เห็นค่ะ
ชัดไหม
ชัดค่ะ
ไปทางซ้าย ถ้าใส่ใจก็จะเห็นมันเคลื่อนเนี่ยเห็นไหม
เห็นค่ะ
ไปทางขวาเนี่ยถ้าเราใส่ใจ เราจะเห็นมันเคลื่อนเห็นมันเคลื่อนไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้วไปทางซ้ายเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีไหม
มีค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเห็นไหม
เห็นค่ะ
เนี่ยใส่ใจแบบนี้จะทำให้เราทัน ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายไปทางซ้ายเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนักไหม
เห็น
มีสองอย่าง ไปทางขวามีไหมตัวเคลื่อน
มี
เท้าหนักด้วยมีไหม
มี
หนักมาก่อนหรือเคลื่อนมาก่อน
เคลื่อนค่ะ
เคลื่อนแล้วหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สังเกตดีๆไปทางซ้าย เห็นไหมเคลื่อนแล้วหนักเคลื่อนแล้วหนักเห็นไหม
เห็นค่ะ
ไปทางขวาอีกเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักชัดเจนไหม
ชัดเจน
ไปทางซ้าย เห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหม
เห็นค่ะ
ไปทางขวา เห็นไหมเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักชัดเจนไหม
ชัดค่ะ
ไปทางซ้าย เห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักชัดไหม
ชัดค่ะ
ไปทางขวาอีกเนี่ยชัดเจนไหมเคลื่อนแล้วหนักเคลื่อนแล้วหนักชัดเจนไหม
ชัดค่ะ
แล้วก็หยุดนิ่งๆสังเกตเท้าซ้ายสังเกตหรือยัง ใส่ใจเท้าซ้ายแล้วก้าวเล่นๆนิดเดียว เห็นไหมเท้าก้าวเนี่ยเราเห็นมันไหม
เห็น
นั่นแหละจะเห็นมันได้เพราะใส่ใจ ใส่ใจฝ่าเท้าต่อแล้วไปช้าๆเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหมแล้วก็หยุด เห็นไหมนะเห็นไหมเคลื่อนหนักเห็นไหม
เห็น
ใส่ใจเท้าขวาก้าวเท้า เล่นเล่นก้าวนิดเดียว เห็นเท้าก้าวไปไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยค่อยเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นชัดเจนไหม
ชัด
แล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ใส่ใจเท้าซ้ายเหวี่ยงเท้าเล่นเล่นนิดเดียว เห็นเท้าเหวี่ยงไปไหม
เห็นค่ะ
เหวี่ยงเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยค่อยเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมแล้วก็หยุด ใส่ใจเท้าขวาก้าวเท้าเล่นเล่น เห็นเท้าเหวี่ยงไปไหม
เห็นค่ะ
เสร็จแล้วใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยค่อยเคลื่อนเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักสองอย่างไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจเท้าซ้ายเหวี่ยงเท้าเล่นเล่นเห็นเท้าเหวี่ยงไปไหม
เห็นค่ะ
สังเกตฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้วค่อยค่อยไปช้าๆเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจเท้าขวาก้าวเท้าสบายๆเห็นเท้าก้าวไปไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจเท้าซ้ายก้าวเท้าเล่นเล่น ก้าวแล้วอย่าเพิ่งโยกตัวถ้าโยกปั๊บเกร็งมันจะมาวางเบาๆก่อน ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วจึงโยกตัวเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมไปให้สุดแล้วหยุด ใส่ใจเท้าขวาเหวี่ยงเท้าเล่นๆวางไว้เฉยๆอย่าเพิ่งโยกตัว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วก็ค่อยๆโยกตัวเห็นมันเคลื่อนเห็นมันหนักไหม
เห็นค่ะ
ชัดเจนไหมใส่ใจเท้าซ้ายก้าวเท้าสบายๆเห็นการก้าวไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจเท้าขวาก้าวเท้าเล่นๆเห็นการก้าวไหม
เห็นค่ะ
ต้องพูดในใจไหมแบบนี้
ไม่ต้องค่ะ
ต้องภาพในใจไหม
ไม่ต้อง
อ่ามันเห็นโดยเห็นด้วยใจโดยตรงเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการเอาหยุด ทิ้งน้ำหนักไปทางขวาให้หมด เวลาปรับตัวยกเท้าซ้ายบิดไปทางซ้าย วางไว้หลังส้น เทน้ำหนักไปช้าๆยกเท้าขวาวางตรงกันห่างหนึ่งคืบ เทน้ำหนักไปทางขวาให้หมด ยกเท้าซ้ายบิดไปวางท้ายส้นอีก เทน้ำหนักไปช้าๆยกเท้าขวาวางตรงกันห่างหนึ่งคืบ เทน้ำหนักไปทางขวาช้าๆสังเกตเท้าซ้ายและก้าว เห็นมันก้าวไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน เท้าหน้าตึงใส่ใจเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน ชัดเจนไหม ชัดหรือไม่ชัด
ใช่ค่ะ
เห็นเท้าก้าวไปเห็นกายเคลื่อนไหมเห็นเท้าก้าวไปเห็นกายเคลื่อนไหม เห็นหรือไม่เห็น
เห็นค่ะ
พยายามตอนก้าวอย่าเกร็งเหวี่ยงเท้าให้มันคล่องตัว ปล่อยเท้าให้โล่งแล้วเหวี่ยงเล่นๆตอนก้าวทำให้มันโล่งก่อนแล้วเหวี่ยงสลัดพรวดให้มันเล่นเหวี่ยงสบายๆจะได้ไม่เกร็ง ชัดเจนแล้วก็อี้มาลองตั้งหน้าเก้าอี้มาคนละตัว